ตลาดประมงท่าเรือพลี ตั้งอยู่ที่บริเวณซอยท่าเรือพลี ซึ่งเดิมมีชื่อว่าสะพานศาลเจ้า เนื่องจากมีศาลเจ้าฮกเกี้ยนปุนเทาตั้งอยู่ที่บริเวณต้นซอย และศาลเจ้าทีตีเปบอตั้งอยู่ที่บริเวณปลายซอย ตลาดประมงท่าเรือพลีเปิดดำเนินการตั้งแต่ปี 2553 โดยขายเฉพาะวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าจะตั้งร้านจำหน่ายสินค้าสองฝั่งริมสะพาน โดยจัดพื้นที่ตรงกลางไว้สำหรับตั้งโต๊ะและเก้าอี้สำหรับนั่งรับประทานอาหารในบรรยากาศริมทะเล สินค้าหลักๆจะเป็นอาหารทะเล ซึ่งใช้วัตถุดิบส่วนใหญ่ได้มาจากการทำประมงของชาวเลในพื้นที่ โดยจะมีอาหารประเภทต่างๆ ได้แก่อาหารสด เช่น กุ้ง หอย ปู ปลาหมึก อาหารทะเลแห้ง เช่น ปลาแห้ง ปลาเค็ม ปลาแดดเดียว และกุ้งแห้ง อาหารทะเลปรุงสุก เช่น ปลาทอด ปูต้ม แกงส้ม ยำชนิดต่างๆ หมึกย่าง ห่อหมก และทอดมัน และอาหารประจำถิ่นเมืองชลบุรี เช่น ก้ามปูใบ ผัดไทยปู แจงลอน และห้อยจ้อ ตลาดประมงท่าเรือพลีเป็นตลาดที่มีนักชิมนักช็อปหลงใหลในรสชาติอาหารทะเล ยิ่งนานวันยิ่งมีผู้คนมาท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น จึงทำให้ตลาดได้รับการสนับสนุนการบริหารจัดการและส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ และสนับสนุนให้เป็นตลาดต้นแบบ จากหลายๆ หน่วยงาน นอกจากนี้การเดินทางมายังตลาดประมงท่าเรือพลี มีความสะดวกสบาย สามารถจอดรถได้บริเวณสะพานเลียบชายทะเล ชมบรรยากาศและธรรมชาติของน้ำทะเล ชมพระอาทิตย์อัสดง โดยทุกท่านสามารถมาเที่ยวชมบรรยากาศแบบนี้ได้ทุกวันเสาร์ที่ตลาดประมงท่าเรือพลีค่ะ